วันนี้จะมา แล้วเขาจะมา สอนการ สอนแบบหาอุปกรณ์ก่อนนะคะ เป็นช่วงสอนหาอุปกรณ์สลาม สูตรก้อนเมฆฟูนะคะ สูตรก้อนเมฆฟู ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละนะคะ สูตรจิ้มฟินมาก ถ้าใครชอบก็อย่าลืมดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคลิปนี้นี่ บอกอุปกรณ์แล้ว แล้วก็คลิปหน้าก็จะทำนะคะ คือมันไม่ได้ วุ่นวายอะคือต้องหามาก่อนใช่ไหมคะถ้าใครอยากทำอะก็ต้องหามาก่อน เสร็จแล้วก็คราวหน้าก็มาทำกับ ต้นข้าวทีเดียวเลยนะคะ แบบนี้มันจะง่ายกว่านะคะ เพราะบางคนจะได้ไปหาอุปกรณ์มาได้นะคะ ไม่ใช่มาทำรวดเดียวเลยมันทุกคนก็หาไม่ได้สินะคะ โอเคก็ มาทำพร้อมๆกันนะคะ ยืดมากเลย ยืดมา ยืดมา ไม่ติดผ้าด้วยนะคะ นี่นะคะ ไม่ติดผ้า ไม่ติดผ้านะคะ ไม่ติดผ้า สูตรก้อนเมฆฟู อันนี้นี่ ไม่จำเป็นแบบว่า คือแบบ จะเอาไปขายหรือว่าเอาไปใช้ อะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าไอ้นี้นี่ใครจะตามสูตรใครอะไรของหนูของต้นข้าวก็ได้นะคะ เพราะว่า สูตรนี้เป็นสูตรคิดเองมากเลย คือนุ่มมากเนื้อสลาม หรือว่าเอาไปขายก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่า เราเผยแพร่ให้เขาดูแล้วเราก็ต้องให้เขาแบบยังไงอะ ให้เขา ได้จับสลามแบบฟูฟูมั่ง ฟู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 มั่งนะคะ โอเคก็มาดูอุปกรณ์ ของสลามก้อนเมฆฟูกันเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มีกาวค่ะ กาวนี้จะใช้เป็นกาวขุ่นอย่างเดียวนะคะ ห้ามใช้เป็นกาวใสเด็ดขาดค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นกาวตาอื่นก็ได้นะคะ ต่อไปที่คนหรือว่าเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู มันจะสั่นมากเวลาจับแล้ว เห็นนะคะ ใครจะใช้แบบตีตะโก้อะไรก็ได้นะคะ แต่สำหรับต้นข้าวจะให้ใช้สำหรับแบบนี้มากกว่า มันจะดีกว่านะคะ มันจะดีกว่าใช้แบบตีตะโก้นะคะ โอเค ไปดูอย่างต่อไปเลยค่ะ อย่างต่อไปไม้พายหรือว่าที่คน ยังไงก็ได้นะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นแป้งนี้นะคะเบบี้ เป็นแป้งเด็กนะคะเป็นแป้งเด็กโอเคนะ แล้วก็โลชั่นนะคะเป็นโลชั่นรุ่นอะไรก็ได้ตามใจเลย ก็มีน้ำด้วยมาถ่ายที่ห้องน้ำอีก โอเคสำหรับวันนี้ค่ะไปแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ได้ทางนี้เลย เข้าไปกันแล้วกันชมชิมชอบกับฉันทุกคนนะคะบ๊ายบายแล้วก็ลืมไปนะคะมี สบู่ด้วยนะคะจะใช้เป็นครีมอาบน้ำหรือว่าสบู่แบบไหนก็ได้นะคะโอเคบ๊ายบาย